ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ก็มาพบ แล้วก็พูดคุยกับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพ เหมือนเช่นเคย นะฮะ ท่านจะติดตามรับฟังกันได้ ทั้งเช้าและเย็น นะครับ ทีนี้เช้าวันนี้ เราก็คุยกันมาเรื่องของ อ่าการปลูกมะละกอ ผมก็คุยให้ฟัง ว่าพันธุ์มันเป็นยังไง มันมีพันธุ์กินดิบกินสุก นะในแต่ละพันธุ์เป็นยังไงมะละกอกลัวอะไรต้องระวังอะไรจะยกแปลงปลูกกันแบบไหนระยะปลูกเอาเท่าไรดี นะนะก็ โดยเฉลี่ยก็ผมว่าสามคูณสามก็เหมาะดีเหมือนกัน นะครับ ทีนี้จะปลูกแบบไหนก็คุยกันไปแล้ว คราวนี้ ช่วงนี้ก็จะมาต่อว่า เวลาที่เราปลูก ไอ้ตอนปลูกเนี่ย มันไม่สำคัญเท่าการตอนดูแล ไอ้ความที่ เรา เน้นเน้นย้ำ กันว่า ไอ้มะละกอนี่ มันเป็นพืชกลัวน้ำขัง เพราะฉะนั้น สำคัญมากคือตอนเตรียมแปลงการยกร่องระบายน้ำเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุด นะแต่มันก็ไม่ที่สุดอะมันก็สำคัญทุกอย่าง นะครับ ทีนี้ก็ เรื่องการให้น้ำเนี่ยอันนี้ท่านต้องระวัง ถ้าท่านปลูกมะละกอท่านต้องเตรียมแปลงให้นูนหลังเต่า อย่าไปทำเป็นแอ่งแอ่งหลุมหลุมพอให้น้ำไปแล้ว น้ำมันไปขังโคนต้นอย่างนั้นไม่ได้ <coughs> นะฮะ เพราะน้ำต้องสม่ำเสมอทุกวัน จากนั้น พอต้นมะละกอ มันเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็อาจจะห่างได้ อาจจะสามวันครั้ง หรือห้าวันครั้งอันนี้แล้วแต่ ท่านต้องพิจารณาดูจากความชุ่มชื้นของดิน นะฮะทีนี้การให้น้ำมันก็แล้วแต่ความสะดวก ว่าพื้นที่ปลูกเป็นยังไง ถ้าอย่างคนที่เขาปลูกมะละกอที่ลุ่มเขาเป็นร่องสวน นะฮะอ๋อแบบนั้นเขาก็เอาเรือเลย นะฮะเรือขับเลยก็มี นะฮะหรือว่าใช้เรือรดน้ำท่านเคยเห็นไหม ไอ้ที่ขับเข้าไปในร่องแล้วมันก็มีงวงสองข้างแล้วก็พ่นน้ำขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้ก็ต้องคำนึงถึงปริมาณน้ำที่ให้ แล้วก็แรงของน้ำจากปั๊มน้ำด้วยถ้ามาก แรง พัง หน้าดินพัง นะ การชะล้างปุ๋ยไปหมด ต้องกะว่าให้แล้วมันพล่างพรมพอดี ไม่ใช่โอ้ยเครื่องฉันแรงพ่นไปซะอินทรีย์วัตถุกระเจิดกระเจิงหมดไอ้ปุ๋ยที่ให้ไว้ มันก็ถูกชะล้างไม่รู้หายไปไหนหมด อย่างนั้นก็ไม่ได้ นะฮะ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าบางคนปลูกมะละกอในที่ดอน อ่าอย่างนี้ก็ ถ้าเป็นแปลงเล็กๆอ่าก็ใช้ สายยาง นะฮะอ่าก็แล้วแต่ว่าจะฉีดจะพ่นจะให้ยังไงก็แล้วแต่บางคนก็ไปติดเป็นไอ้ระบบมินิสปริงเกอร์ ไอ้ที่แบบเป็นหัวเหวี่ยงอะนะอ่าอันนี้ก็จะให้น้ำที่ค่อนข้างประหยัดแล้วก็ได้น้ำสม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ ชะล้างปุ๋ยหรือสารเคมีไปกับน้ำ นะหน้าดินก็ยังคงอยู่ แต่เรื่องน้ำเนี่ยนะ มันจะบอกว่าให้เท่าไหร่กี่ปี๊บอย่าไปพูดอย่างนั้น นะมันต้องอยู่ที่ว่าดินท่านนะเป็นยังไง มันซึมน้ำดีไหม มันอุ้มน้ำไว้ได้กี่วัน แล้วในระหว่างที่เราให้ไปแล้วอ่ะ สภาพอากาศมันเป็นยังไง น้ำมันระเหยไปเร็ว หรือว่ามันระเหยไปช้าอะไรเนี่ย ก็ว่ากันไป ทีนี้สำคัญคือปุ๋ยครับพี่น้อง ปลูกต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ยจบ มันเหมือนคนดำรงชีวิตอยู่โดยไม่กินข้าว มันจะเป็นไปได้ไง นะ ปลูกต้นไม้ก็ต้องใส่ปุ๋ย เป็นคนคำว่ากินข้าวหมายถึงกินอาหารน่ะ เพราะบางคนก็บอกข้าวเดี๋ยวนี้ฉันไม่กินแล้ว อย่างที่พูดมานี่ สมัยก่อนโอ้กินข้าวเยอะ มื้อหนึ่งสี่ขันนะผมพวกกรรมกร <laughs> นะใช้แรงเยอะแบกหามต้องใช้พลังงานมาก แต่เดี๋ยวนี้หมอบอกว่า อ่าไม่ลองงดแป้งเลย เส้นก๋วยเตี๋ยวนะ ข้าวเครื่องเนี่ยไม่กินเลยนะครับ ตอนนี้ก็เน้นไปที่โปรตีนเป็นหลักใหญ่ เช้าแม่อีหนูก็ให้ไข่ลวกสองลูกแหละ เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะปลูกมะละกอเนี่ย ท่านต้องใช้ร่วมกันนะ ทั้งปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยเคมีนะฮะ หรือจะบอกว่าปุ๋ยธรรมชาติกับปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ใช้ปุ๋ยคอกก็ได้ ปุ๋ยหมักก็ได้ คือมันต้องใส่ ตอนที่เราเตรียมดิน ต้องมีปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเอามาใส่นะ เพราะอะไร มันจะทำให้ดินเนี่ยมันร่วน ดินมันโปร่ง ดินมันซุยนะครับ แล้วก็ต้องใส่ทุกปีนะฮะ อ่า มันจะทำให้ร่วนซุยอุ้มน้ำดี ระบบรากมะละกอก็จะแข็งแรง การชอนชัยของรากไปมารากมันบอกว่ามันหายใจสะดวกดีแท้ อะไรประมาณนี้ มันก็หาอาหารกินได้เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่ทุกปี แล้วก็แต่ละครั้งที่ใส่ก็ประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมต่อต้นนะ แต่ต้องเอาปุ๋ยคอกที่สลายตัวดีแล้ว ปุ๋ยหมักที่สลายตัวดีแล้ว หมายถึงไม่ร้อนอ่ะนะ ไปสดๆไม่ได้นะครับ งั้นต้นหนึ่งก็ใส่สัก ห้าถึงสิบ โลต่อต้นนะ อ่า อันนี้ก็ ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ ส่วนปุ๋ยเคมีนั้น เราก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนี่แหละครับ สูตรตัวเลขเท่ากันสามตัวเนี่ย สิบห้า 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 เนี่ยนะ ต้นหนึ่งก็สัก ห้าสิบ กรัม เอาเป็นว่าเดือนละครั้งนะ นู่นละ เดือนแรกเอาสัก ห้าสิบ กรัมต่อต้น จนกระทั่งย่างไปถึง เดือนที่สาม เพิ่มหน่อยครับ ถ้าเดือนที่สามก็เพิ่มเป็น ร้อยกรัมต่อต้นเลยนะ อันนี้หยิบบ่อยๆก็จะรู้อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วเวลาหว่านหว่านให้ทั่วนะ แต่ว่า ถ้าไอ้นี้คือตอนระยะแรกมันยังไม่ติดลูก ใช่ไหมยังไม่ติดผลนะ แต่ถ้ามะละกอติดผลแล้ว อันนี้ท่านก็ควรจะเอาปุ๋ย สูตรเสมอ นะฮะสิบห้า สิบห้า สิบห้า นะหนึ่งร้อยกรัม นะฮะแล้วก็ถ้ามียูเรีย นะฮะมาร่วมด้วยช่วยกันอีกสักห้าสิบกรัม นะฮะใส่ลงไป นะ ก็ ก็ในการใส่ ก็ พยายามให้มันซึมลงดิน ถ้าดินร่วนซุยก็หมดปัญหา นะแต่ว่าไอการที่จะไปพรวนก็ต้องระมัดระวัง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไปโดนรากเสียหายแล้วโรคภัยไข้เจ็บจะมารบกวนกันซะอีกนะแต่ที่แน่ๆถ้าหว่านปุ๋ยแล้วเรากลบดิน ได้นะน้ำท่ามันลดออกมามันก็ก็จะดี นี่ถ้าเราบำรุงรักษาดีเนี่ยนะครับ มะละกอก็จะเริ่มเกิดดอก อ้าวทีนี้มันจะเกิดดอกได้เร็วได้ช้า มันก็อยู่ที่ลักษณะพันธุ์แล้ว นะครับว่า เมื่อไหร่มันถึงจะมีดอกมาให้เราดูแต่ถ้าปลูกแบบเทวดาเลี้ยงก็โอ้ยอย่างนั้นก็ลำบาก นะครับทีนี้ โดยทั่วไปนะ มะละกอเนี่ยพอปลูกไปสักสามเดือน หรือสามเดือนครึ่ง จะเริ่มเห็นดอกชุดแรก นะสามเดือนถึงสามเดือนครึ่ง จะเห็นดอกชุดแรกคราวนี้พอดูต้องดูดอกดูดูดอกให้เป็น คือถ้าคุณปลูกมะละกอแล้วคุณดูดอกไม่เป็นนี่จบ จบเลย นะ งั้นเราจะแบ่งมะละกอเป็นต้นตัวผู้ ต้นตัวเมีย ต้นกระเทย แล้วอย่าไปเชื่อใครนะ ว่าโอ้ยมะละกอพอปลูกต้องไปเอาผ้าถุงไปฉีกผ้าถุงแม่มา แล้วก็มาผูกที่ต้นมะละกอมะละกอมันถึงจะ ติดลูกดี มันถึงจะเป็นกระเทยอะไรเงี้ยไม่ไม่มันไปเปลี่ยนเพศไม่ได้แล้วครับ มันอยู่ที่เราคัดเลือกพันธุ์มานะครับไอ้ที่ผม ย้ำไปตั้งแต่เมื่อเช้าอ่ะ นะครับ นี่พี่น้องครับ ไอ้ต้นตัวผู้ดอกตัวผู้ดูยังไง คือต้นตัวผู้เนี่ย ดอกมันจะออกเป็นช่อเลย ช่อดอกจะยาว ยาวต้องสามสิบถึงห้าสิบเซนอ่ะ แล้วก็มีดอกเล็กๆๆๆๆนะแล้วก็กลีบดอกก็จะมีห้ากลีบ โคนกลีบดอกก็จะเชื่อมติดกันเป็นหลอดภายในจะมีแต่เกสรตัวผู้ นะ อันนี้จะออกดอก ผมจะใช้คำว่าออกดอกเป็นช่อ นะ เป็นพวงเลยอย่างนั้น อ่า ถ้าเจอก็ต้องเจอมีดนะครับ โค่นต้นทิ้งเลยครับ ไม่ต้องเอาไว้ ไม่มีประโยชน์ นะ แต่ถ้าเป็นดอกตัวเมีย โอ้ ดอกตัวเมียก็ ดอกใหญ่ครับ นะ ดอกจะค่อนข้างใหญ่ ทรงป้อมป้อม กลีบดอกก็ประมาณห้ากลีบ แต่ละกลีบแยกกันพอบาน จะเห็นรังไข่กลมป้อมขนาดเล็กชัดเลย อันนี้จะไม่มีเกสรตัวผู้ นะ ก็ จะพบ เป็นดอกเดียวๆก็ได้ เป็นช่อก็ได้ ถ้าติดลูก ลูกก็จะกลมๆ เนื้อบาง ช่องข้างในกลวงโบ อย่าไปปลูก เสียเวลา โค่นทิ้ง นะครับ ทีนี้เราต้องเลือกมะละกอที่มันเป็นต้น ที่เขาเรียกกระเทย หรือดอกต้นที่มีดอกสมบูรณ์เพศ คือหมายความว่า ในดอกนั้นมันมีทั้งเกสรตัวผู้ แล้วก็มีทั้งเกสรตัวเมียครับ นะ แล้วก็ติดอยู่บนดอกเป็นกลุ่ม ทีนี้ มันยังมีอีกหลายแบบ อ่า ถ้าไปอ่านตำราหรือว่าไปศึกษานี่ ก็มันยังมีดอกหลายลักษณะ นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะโดยทั่วไปก็จะเป็นประเภทดอกสมบูรณ์เพศ ที่เกสรตัวผู้ปกติจะให้ผลทรงกระบอกสวยงาม ดอกสมบูรณ์เพศที่เกสรตัวผู้อยู่ติดกับรังไข่ อันนี้ลูกก็จะบิดเบี้ยว นะ ดอกสมบูรณ์เพศที่ให้ผล เป็น ภูลึก อันนี้ไม่ค่อยต้องการ นะครับ ผมก็ไปติดกับคำว่าอีลองกาตา นะอีลองกาตา นะดอกแบบอีลองกาตาอันนี้เป็นที่นิยม ท่านไปหาหนังสือของอาจารย์ศิริกุลวสี นะครับ นี่เขาก็ จบพืชสวนแล้วเขาก็ ทำศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของมะละกอ นะฮะอ่า นี่ก็เป็น เรื่องของการดูเพศดูให้ออกนะครับ ค่อยๆดูไป อ่าถ้าเป็นดอกสมบูรณ์เพศมันก็จะติดลูก ทีนี้ท่านก็ดูสิว่าไอ้ลูกที่ติดเนี่ยมัน มันมันมีลักษณะยังไง ทีนี้ พอเริ่มติดดอกครับ น้ำก็จะขาดไม่ได้ ปุ๋ยก็จะขาดไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะมีน้ำท่าสมบูรณ์ แล้วก็ มี เรียกว่าการใส่ปุ๋ยให้อย่างพอเพียงนะครับอย่างพอเพียงทีนี้ปกติไอ้มะละกอที่เริ่มเนี่ย พอจากเริ่มปลูกต้นโตโตแล้วเริ่มออกดอกพอออกดอกก็เริ่มติดผลเล็กๆนะถ้าลูกแตงกวาเนี่ยนะติดผลอ่อนๆนะผลก็ขนาดใหญ่ขึ้นนะทีนี้ถ้ามีทั้งปุ๋ยนะใส่ให้นะครับสูตรเสมอแล้วก็มีเฟสติลอนคอมบิฉีดพ่นทางใบด้วยโอ้อย่างนี้ <coughs> แจ๋วเลยนะอย่างนี้แจ๋วเลยก็จะทำให้ลูกมันขยายใหญ่โตเฮ้ยถ้ามันไม่มีปุ๋ยจะเลี้ยงอ่ะธาตุอาหารมันไม่ค่อยมีอย่างนี้มันก็ไปไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเก็บเกี่ยวนี่ก็สำคัญนะโดยเฉพาะถ้าเผื่อว่ามะละกอที่รับประทานผลสุกอ่านอกจากพันธุ์รสชาติเป็นยังไงแล้วบางทีเอาปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ร่วมด้วยช่วยกันเข้าไปด้วยมันก็จะยิ่งดีนะฮะอ่าแล้วทีนี้ระวังนะไอตอนติดลูกเยอะๆเนี่ยบำรุงดีๆดกๆเนี่ยลมลมอย่าให้อ่าต้องต้องหาปลาไม้บังลมนะเออต้องหาไม้บังลมแล้วก็ต้องคอยดูนะฮะรักษาต้นเอาไว้ไม่ใช่ดกจนหักมันไม่ไหวนะฮะทีนี้ไอ้ปัญหาในการปลูกมะละกอเนี่ยท่านจะเจอปัญหาอะไรบ้างหนึ่งน้ำขังน้ำท่วมอันนี้ตายนะต้นเล็กต้นใหญ่ตายหมดระบายน้ำไม่ออกระบายน้ำไม่ดีตายจบนะเวลาตอนเพาะกล้าต้นเล็กๆถ้าไปเพาะในวัสดุที่มีเชื้อโดยเฉพาะพวกที่ชอบเอาดินมาผสมด้วยนะอย่างนั้นบางทีมีเชื้อติดมาเกิดโรคเน่าคอดินเพราะฉะนั้นทำให้มั่นใจเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับราดลดลงดินเลยนะฮะก็จะช่วยได้นะครับดินปลอดเชื้อแล้วนะนี่ก็ระวังโรคเน่าคอดินนะครับทีนี้ตอนต้นเล็กๆเนี่ยท่านจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีใบหงิกๆไอ้ใบหงิกๆนี่พลิกดูใต้ใบหน่อยถ้าพลิกดูใต้ใบท่านจะเริ่มเห็นเลยว่าถ้ามีผงแป้งลักษณะเหมือนตัวอะไรขาวๆเกาะอยู่อันนี้เวลาเข้าทำลายนะถ้าต้น ต้นขนาดศอกหนึ่งเนี่ย มันกินตายเลยนะฮะ ถามว่าทำไมรู้เอ้าก็ผมลองมาแล้ว ลองปล่อยให้มันกินดูไม่ทำอะไรเนี่ยตายครับ กินตายเลยฮะยอดโตไม่เป็นเลย เขาเรียกว่าเพลี้ยแป้ง ไอ้เพลี้ยแป้งตัวนี้เข้ามาในบ้านเราหลังสุด เขาก็เลยตั้งชื่อให้ว่า เพลี้ยแป้งมะละกอ ถ้าเป็นกับต้นเล็กถึงตายเป็นกับต้นใหญ่ต้นไม่ตายแต่ยอดจะหงิก หด นะหงิกหดเลย แล้วก็ไม่ใช้ยาไม่ได้ เพราะว่าผมก็ลองมาอีกอะนะลองไม่ใช้ยาเด็ดยอดตัดยอดเอามือดึงยังไงมันก็มีตัวเหลือครับ นะเพราะฉะนั้นนี่ ก็ถ้าเผื่อกลัว บางคนเดี๋ยวนี้กลัวสารเคมีมากใช้สารเคมีธรรมชาติ นะ ก็ อ่า พรีแอม เอา พรีแอม นะ พรีแอม ของสายเกษตรนี่แหละ นะเอามาฉีดพ่นป้องกันไว้ก็ช่วยได้ นะครับ อ่าอีกตัวหนึ่ง ที่จะสร้างปัญหาเหมือนกันคือเพลี้ยไฟ ไอ้เพลี้ยไฟนี่ มันจะชอบไปดูด นะน้ำเลี้ยงจากส่วน ต่างๆใบอ่อนดอก นะผลอ่อน บางทีไปดูดแล้วก็จะทำให้ใบอ่อนบิดเบี้ยวผลอ่อนก็ร่วง หรือบางทีมีรอยเป็นคราบ นะฮะอันนี้ก็เป็นเพลี้ยไฟที่ สร้างปัญหา นะก็ต้องหาสารกำจัดเพลี้ยไฟ ก็เอาแอสเซนต์นะฮะป้องกันไว้ นะครับ ทีนี้ เวลาท่านปลูกมะละกอไปเนี่ย เมื่อกี้ที่พูดผมผมพูดถึงเพลี้ยแป้งนะ คราวหนึ่งนี่ผมออกไป บรรยายที่ต่างจังหวัด เอ๊ะวันนั้นจังหวัดอะไรทั้งอีสาน เขาปลูกมะละกอไว้ข้างๆบ้านพักในรีสอร์ท โอ้โห เพลี้ยแป้ง เกาะที่ลูก นะมะละกอเต็มไปหมด นอกจากเพลี้ยแป้งแล้ว มันยังมีอีกตัวนะคือเพลี้ยหอยฮะ ไอ้เพลี้ยหอยนี่ <coughs> ถ้ามันเกาะ อยู่ที่ลำต้น เราก็จะเห็นเลย นะ มันจะทำให้ ต้นเนี่ยแคระแกรน นะฮะทั้งมันก็ดูดน้ำเลี้ยงจากลำต้นจากก้านใบถ้าเป็นที่ผลนี่ก็จะเห็นเป็นสะเก็ดสะเก็ด ลูกก็จะแคระจะแกรนแล้วบางทีมันจะขับถ่ายสารเหนียวเหนียวออกมา สังเกตง่ายนะว่าบางทีถ้ามีมด มาป้วนเปี้ยน อยู่ก็อ่ะละชัดชัดละ แสดงว่าต้องมีพวกเพลี้ยเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้ง นะอยู่แต่ว่าในบรรดาแมลงทั้งหลายเนี่ย แมลงตัวที่ท่านต้องเอาให้อยู่นะ ตั้งแต่ยัง ต้นเล็กๆเลย คือเพลี้ยอ่อน ถามว่าทำไม ก็เพราะว่า ไอ้ตัวเพลี้ยอ่อนเนี่ย มันเป็นแมลงพาหะ หมายถึงว่า ถ้ามันไปดูด จาก ต้น ที่เป็นโรคใบด่างจุดวงแหวน นะฮะ พอมันไปดูดปั๊บ มันสามารถที่จะเอามาปล่อย ให้กับมะละกอ ของเรา นะฮะเพราะฉะนั้นต้นปกติ เราต้นเวลาเราเพาะกล้าเราจึงต้องเพาะในมุ้งก่อน พอเริ่มออกไปปลูก สิ่งที่ท่านต้องทำ คือใช้สารชนิดดูดซึม ฉีดพ่นป้องกันกำจัดเพลี้ยอ่อน นะครับ ถ้าเอาเพลี้ยอ่อนไม่อยู่ โอกาสเกิดโรค ไวรัสสูงมากเลยครับ นะฮะเชื้อตัวนี้ก็คือ พี อาร์ วี Papaya Ring Spot Virus คืออาการที่เป็นเนี่ย คือใบ ใบถ้ามันเป็นน้อยนะ มันก็จะออกเขียวๆเหลืองๆนะเขียวๆเหลืองๆแต่ถ้าเป็นเยอะ ใบนี่จะเสียรูปเสียทรงไปเลย ใบผิดรูปผิดร่างไปเลยล่ะ นะครับใบผิดรูปผิดร่างไปเลย แล้วก็ ถ้าไปเป็นในระยะที่ติดลูก มะละกอลูกนั้นท่านจะเห็นเป็นวงเหลืองๆเนี่ยอันนี้เป็นที่มาของคำว่าใบด่างวงแหวนนะฮะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นโรคที่ รุนแรงร้ายกาจ เวลาเป็นแล้วรักษาไม่หายหรอก แต่ว่า ต้นที่เป็นแล้วอะจบ แต่เราต้องโค่นต้นนี้ทำลาย แล้วฉีดพ่นป้องกันกำจัดเพลี้ยอ่อนซึ่งเพลี้ยอ่อนนี่โอ้ยยาฆ่าแมลงทั่วๆไปก็ นะเอาอยู่อยู่แล้ว ทีนี้พี่น้องครับ หลายคนปลูกมะละกอ แล้วก็จะเห็นว่าที่ลูก เวลาเริ่มจะสุก มันจะเป็นแผลใช่ไหม มันจะเป็นแผลยุบลงไป อันนี้เขาเรียกว่าโรคแอนแทรคโนส อ่าแล้วบอกมันไปเอาเชื้อมาจากไหนอ่าบางทีมันเป็นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ออกลูก ท่านเคยเห็นไหม ไอ้ คือมะละกอเนี่ยนะใบมันเนี่ย มันจะต้อง มันจะต้อง เหลืองจากใบล่าง เขาเรียกใบแก่ อ่าถ้าถ้าตัวก้านใบยังเขียวเป็นปกติแล้วใบเหลือง นะหรือก้านใบเหลือง ค่อยๆล่วงลงไปทีละ กิ่งทีละกิ่ง ไอ้อย่างนั้น คือใบแก่ แต่ว่าท่านจะเห็น ว่าเอ๊ะไอ้ใบล่างมันยังไม่ร่วง ทำไมไอ้ใบบนมันแห้งแล้ว แล้วสังเกตดูให้ดี ไอ้ใบบนที่มันแห้งเนี่ย มันจะมีตุ่ม ดำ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  เรียงซ้อนกันอยู่ที่ก้านใบมะละกอ นั่นแหละครับ คือเชื้อสาเหตุของ โรค แอนแทรคโนสมะละกอ นะเชื้อ Colletotrichum gliosporoides นี่อันนี้เราเรียนโรคพืชมาเราก็คล่องปากหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น การฉีดพ่น ถ้าถ้าเราเห็นตั้งแต่ ก้านมะละกอเป็นอย่างนั้น ไอ้ก้านมะละกอเหล่านั้นน่ะ ร่วงลงดินหรือไม่ร่วงลงดินท่านจะต้องเอามาเผาทำลายครับเพราะฉะนั้นคนปลูกต้นไม้จะต้องมี อาจจะไปเรียกว่าเมนเผาพืชมันดูน่ากลัวเรียกว่าเตาเผาพืชก็แล้วกัน นะจะเรียกว่าหลุมเผาพืชก็ได้อย่างนี้เผาได้ เพราะว่าการเผา ทำลายเชื้อเราไม่ได้เผากันบ่อยๆ นะครับเราก็ รวมไว้เราก็เผาทีเดียว นะแต่ว่า ในขณะเดียวกันที่บนต้น ท่านก็ต้องเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรา มาฉีดพ่นป้องกันไว้อ้าวอย่างเทรนนิวเนี่ยนะเอาเอามาฉีดไว้ เพื่อจะได้ไม่เกิดโรคนี้ นะครับ ทีนี้พี่น้องครับ ไอ้โรคที่เป็นแล้วถึงตายนะ นะ โรคที่เป็นแล้วถึงตาย คืออะไรครับ รากเน่าโคนเน่าครับ คือถ้าโคนเน่า จะเกิดจากพิเทียม ถ้ารากเน่า จะเกิดจากไฟทอปเทอร่าหรือบางทีก็ปะปนกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสภาพโคนต้น เปียกแฉะชื้น แม่แล้วยิ่ง ถ้าไอ้ต้นไหนที่มันเน่า แล้วคุณก็ไม่รีบเอาไปเผาทำลายไอ้ตรงที่เป็นก็ไม่รีบเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อมาราดมารด ปล่อยไว้อย่างนั้นเชื้อมันก็หลุดไปกับดินคุณไปเดินอยู่ใกล้ๆนะรองเท้ามันก็ติด รองเท้าไปเดินไปที่แปลงอื่นเชื้อมันก็ตามไปด้วยตลอดมันก็ติดไปด้วยตลอด เพราะฉะนั้นทันทีที่เห็นไอ้โคนต้นเริ่มเน่าๆเปื่อยๆ อ้าวรีบเลยครับพี่น้องครับ อะโครแบท นะฮะชื่อสารนะ ป้องกันกำจัดเนี่ยใช้อะโครแบทเนี่ยเอามา ลาดรดบริเวณโคนต้นหรือว่าฉีดโคนต้นไว้แต่ว่าถ้าคนปลูกมะละกอแล้วก็ ทำแปลงให้นูนหลังเต่า ทำทำให้เรียบระบบระบายน้ำดีให้น้ำเป็นนะอันนี้ไม่ค่อยเป็นอะนะฮะเนี่ยครับท่านพี่น้องทั้งหลาย ใครที่ปลูกมะละกอแล้วยังมีข้อสงสัยอะไรก็ติดต่อสอบถามได้ส่วนคนปลูกมะละกอในบ้านต้นมันสูงปี๊ดแล้วจะทำยังไงอะไรนี่เดี๋ยววันหลังผมค่อย มาพูดคุยกับท่าน <coughs> ต่อไปนะฮะ แม้ตั้งแต่จัด รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้ายามเย็นนี่ เรียกว่าใช้เสียงเยอะเหมือนกัน นะเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่เป็นไร เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยเนี่ยอยู่ที่กำลังใจ ถ้าพี่น้องเกษตรกร ให้กำลังใจฟังกันเยอะๆกดนิ้วโป้งให้เยอะๆหรือว่า แชร์ไปยังญาติสนิทมิตรสหายเยอะๆ ไอ้อย่างนั้นแหละครับ ถ้าทิดบ้วนบางปะมาเห็นก็จะได้ ไม่เหนื่อย นะมีกำลังใจที่จะพูดต่อนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวแล้วก็ขอบคุณทุกๆทท่านที่จะให้เกียรติติดตามรับฟังรายการที่ทิดบ้วนบางปะมาคุยให้ฟังขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์